只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 255 หลี่ต้งเสียนผู้บังอาจ หากมองสำนักพยากรณ์หลวงจากมุมสูง จะเห็นเส้นแสงสีเงินสว่างวาบแหวกผืนผ้าดำมืดหนาหนักได้อย่างสบาย ทั้งสีเฟิ่งเหนียนและเทพจารย์รุ่นแรกของเขาหลงหู กระแทกชนกระบวนทัพของสกุลหลี่ หลี่โซกัวผู้บังคับการกองพันชำนาญยิง ประจำการทัพเหนือแห่งนครบาลซึ่งอยู่หน้าขบวนทัพ มันถูกท่อนซุงกระทุ้งกำแพงเมืองจู่โจมรุนแรง กระเด็นหวือออกไปเจ็ดแปดจัง ข้างกายล้วนเป็นทหารที่ประสบชะตากรรมอย่างเดียวกัน ต่อให้สวมเกราะหนักก็ตาม ทหารส่วนมากสลบเหมือดเหมือนตาย บางคนร้องโอดโอยโหยหวน หลี่โซกัวจะสลบไม่สลบแหล่ พยายามสั่นโคลงศีรษะ กัดริมฝีปากแตกเพื่อให้ตนเองมีสติ เบิ่งตาโตสุดกำลัง หันอย่างยากลำบากไปมองต้นตอหายนะที่ฝ่าขบวนทัพเข้ามา เงาหลังนั้นอยู่ในชุดไว้ทุกข์ไม่ได้สวมชุดมัง บัดนี้เก็บดาบแล้ว สะบัดดาบเพียงเบาๆ เพื่อสลัดสายอัศนีสีม่วงอสับสนยุ่งเหยิงตรงปลายดาบ แผ่นหลังมีโลหิตสดผุดซึมเป็นดวง เหมือนโลหิตท่ามกลางผืนหิมะ สะดุดตาเป็นพิเศษ จากนั้นหลี่โซกัวก็ขนลุกซู่ เมื่อเห็นรูโพรงขนาดเท่ากำปั้นบนทรวงอกของเซียนถือกระบี่ เป็นรูกลวงเปล่าใหญ่ขนาดนั้น แต่เซียนยังคงสีหน้าไม่ยี่หร่า เหมือนสตรีไม่ระวัง ถูกเข็มแทงปลายนิ้วจนโลหิตผุดซึมขึ้นมาหนึ่งหยดกระนั้น เซียนสวมกวานรูปดอกบัวยืนข้างเซียนถือกระบี่อีลี ฝ่ายหลังจ้องฟานอ๋องหนุ่มที่กำลังรวบรวมลมปราณ ยิ้มเล็กน้อยพลางกล่าวว่า ไม่เป็นอันใด เจ้าหมอนี่ยังคงไม่ได้ใช้กระแสชะตาของเปยเหลียง ในเมื่อประมาทแบบนี้ โดนอีกสัก7-8 ดาบก็ไม่เป็นอันใด วิธีแลกเปลี่ยนชีวิตแบบนี้ ข้าไม่เสียเปรียบ เซียนสวมกวานรูปดอกบัวชุดนักพรตธรรมดาแบบเก่า ไม่ได้สวมชุดเหลืองม่วงเหมือนเซียนท่านอื่น มองสีเฟื่องเหนียนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนถ่ายลมปราณ ถอนหายใจแล้วกล่าวว่า ยายถึงต้องลำบากด้วย สีเฟื่องเหนียน รู้หรือไม่ว่าตลอดทางที่ดำเนินมา เจ้าละทิ้งไปเท่าใด ธรรมกายแห่งเจินเหริน กระแสปราณแห่งฮ่องเต้ฉิน เท่านั้นก็ช่างเถอะ พอเป็นเรื่องเลือนลางยากจับต้อง แต่ตอนนี้กระทั่งชีวิตในโลกนี้เจ้าก็ไม่สนใจใยดีแล้วหรือ สีเฟื่องเหนียนไม่ได้สนใจวาจาของเซียนเทา เงยหน้ามองหอปลูโปร่งฟ้าของสำนักพยากรณ์หลวง ทั้งสองฝ่ายต่างรู้แน่แก่ใจ ระหว่างที่สีเฟื่องเหนียนเปลี่ยนถ่ายลมปราณ ก็เป็นโอกาสเหมาะให้สองเซียนลงมือ เซียนสวมกวานรูปดอกบัวสนทนากับสีเฟื่องเหนียนเพื่อถ่วงเวลา โอกาสชนะของทั้งสองเซียนมีมากกว่า ร่างไร้มลทินของทั้งคู่แตกเป็นเศษซากดังหยกได้ก็จริง แต่ไม่ได้นับว่าได้รับบาดเจ็บอันใด แต่สีเฟิ่งเหนียนนั้นแตกต่างออกไป ที่เรียกขานว่าเทพเซียนปฐพีในโลกลา จะกล่าวไปก็ยังคงเป็นมนุษย์ ต่อให้เป็นเทวะอย่างเก่าซูลู หากเอ่ยถึงร่างพลังแล้ว ก็ไม่อาจเทียบกับเซียนที่แท้จริงได้ ต่อให้เจ้ามีอาวุธวิเศษก็ทำร้ายร่างไร้มลทินของเซียนไม่ได้แม้แต่น้อย แต่กระนั้น ถ้าร่างเซียนมีมลทิน เช่นนั้นก็ถึงขั้นชีวิตทีเดียว จะบั่นทอนตบะและกุศลดีที่สั่งสมมาอย่างยากลำบากมาหลายสิบชาติภพ ดังนั้น อาวุธที่แท้จริงที่ทำร้ายเซียนได้ ไม่ใช่ดาบเปยเหลียงธรรมดาทั่วไป แต่เป็นกระแสชะตาของเปยเหลียง สีเฟิ่งเหนียนเก็บสายตากลับมา จู่ๆก็ยิ้มแล้วเอ่ยว่า ก่อนหน้านี้เจินเหรินอาวุโสใช้เบิกภูผาและตะกายสวรรค์ ข้าน้อยซาบซึ้งไร้สิ้นสุด มาแล้วไม่ตอบแทนนั้นไม่มีมา คำว่ามารยาทออกจากปากยังไม่ทันจบ ร่างของสีเฟิ่งเหนียนก็หายวับไป จากนั้นก็มาปรากฏตัวตรงหน้าเซียนสวมกวานรูปดอกบัวอย่างไม่มีเค้าลางมาก่อน ดาบเปยเหลียงกวาดผ่านศีรษะเซียน เซียนสวมกวานยิ้มอย่างเย็นชา สองมือไพล่หลัง ย่ำซอยฝีเท้าอย่างแผ่วเบาไปด้านหลังหลายก้าว ท่าร่างล่องลอยแต่ชายแขนเสื้อไม่พลิ้วไหวแม้แต่น้อย ทันใดนั้น ก็ปรากฏสีเฟิ่งเหนียนอีกคนตรงหน้าเซียนสวมกวานประดุจเงาติดตาม ยังคงทำท่าเดิมฟันดาบเปยเหลียงใส่ศีรษะเซียน เซียนขยับฝีเท้าไปด้านข้างอีกหลายก้าว หลบเลี่ยงคมดาบ แม้มีร่างไร้มลทินเหมือนวัชระไม่เสื่อมสลายของพุทธ แต่เซียนสวมกวานไม่เชื่อว่าสีเฟิ่งเหนียนจะไม่เล่นเล ใช้เพียงดาบเปยเหลียงฟันใส่เพียงอย่างเดียว เซียนสวมกวานย่างก้าวอย่างเดินดาราย่อโลกาอยู่ในตารางนิ้ว 2-3 ก้าวเท่านั้นก็เคลื่อนร่างย้ายตำแหน่งได้อย่างง่ายดาย ดาบของสีเฟิ่งเหนียนฟันพลาดเป้าทุกครั้ง ทั้งสองฝ่ายต่อกรกันอย่างฉับไว เพียงพริบตา ก็ปรากฏสีเฟิ่งเหนียนไม่ต่ำกว่า100 คนกลางจัตุรัสสำนักพยากรณ์หลวง เซียนสวมกวานยังคงท่าทีสบาย เคลื่อนไหวไปมาบนจัตุรัสที่เริ่มแคบลงทุกที ดังมัจฉาแหวกว่ายในสาคร เซียนถือกระบี่อีลี่ไม่รีบร้อนเข้าช่วย ประการแรก ไม่จำเป็นต้องให้เขาวาดงูเติมขากระทำเกินจำเป็น ประการที่สอง เวลาที่ผ่านไปทุกพริบตา ก็หมายถึงเชือกรัดคอของฟานหนุ่มผู้นั้นจะรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ และคนที่รัดเชือกก็คือ ตัวฟานอ๋องหนุ่มเอง มือขวาเขาถือกระบี่อีลี่ตั้งขวางไว้ตรงหน้าจิกปลายนิ้วชี้ด้วยนิ้วหัวแม่มืออย่างแผ่วเบา โลหิตขาวบริสุทธิ์ผุดซึม ปลายนิ้วเปล่งแสงสว่างเรืองรอง ก่อนจ่อปลายนิ้ว วาดยันบนกระบี่ไม่ท้อซึ่งปราบมารมานับไม่ถ้วนเล่มนั้น กระแสปราณที่แฝงในเมืองไทอันต่างไหลกลูมาทางสำนักพยากรณ์หลวง เมื่อยันก่อตัวสำเร็จ โอกาสชนะก็อยู่ในมือแล้ว เสียนซึ่งยังคงใบหน้าหมดจดอ่อนเยาว์ ยกยิ้มมุมปาก ข้าวาดยันยิ่งใหญ่แบบนี้ เจ้าทนได้หรือ ในสายตาของพลเกราะหลีหยางที่มีวรยุทธ์ไม่โดดเด่น เวลาแค่ชั่วพริบตา ลานจัตุรัสก็ปรากฏเปยเลี้ยงอ๋องถึงหลายสิบคน แค่กระพริบตาอีกครั้ง ก็กลายเป็นหลายร้อยคนแล้ว ทหารสกุลหลีที่ไม่ได้สลบอีกพันนายต่างนิ่งงันเป็นไก่ไม้ ได้แต่เบิกตาโพลง ภายในใจทหารเหล่านั้นต่างรู้สึกสลับซับซ้อน ยิ่งหวาดกลัวฟานอ๋องหนุ่มเพิ่มมากขึ้นแต่เคืองแค้นน้อยลง ดูแล้วเหมือนเหลวไหลแต่เหตุผลอันแท้จริงนั้นง่ายดายยิ่ง ก็เหมือนยุทธภพในช่วงแรก แม่นางใดบ้างไม่ชื่นชอบหลี่ฉุนกัง ชาวยุทธในใต้ล่า คนใดบ้างไม่เลื่อมใสศรัทธาหวังเซียนจือ ไม่ว่าวีรกรรมหลายเรื่องของสีเฟิ่งเหนียนจะเป็นจริงหรือไม่ แต่ในใจทหารหลายคนยังคงเลื่อมใสศรัทธา ในทางกลับกัน ทหารสกุลหลี่จากที่เคยเคารพเทพเซียน พอเห็นพฤติกรรมเห็นชีวิตผู้คนเป็นผักปลา ตอนนี้เกิดความรู้สึกเป็นปรปักษ์ ทหารหลายคนถูกเซียนประทับร่างกลายเป็นร่างเปล่งแสงทอง ช่างอำมหิตต่อปุถุชนโดยแท้ บนกำแพงสูง ลั่วหยางหิ้วกาสุราด้วยสองนิ้ว โยกไหวไปมาเบาๆ ยิ้มพลางเอ่ยว่า เฉาฉางชิงยื่นมือเข้าแทรกไม่ได้ เติ้งไทเอออย่างเจ้า ดีชั่วก็มีความสัมพันธ์เป็นญาติกับเขา จะเอาแต่ชมมองความคลึกครื้นอยู่ตรงนี้อย่างนั้นหรือ รอบข้างไม่มีผู้ใด เติ้งไทเออเองก็ไม่ชอบวางมาดยอดคน บัดนี้ยอบตัวลงข้างๆขาของเฉาฉางชิง เอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ว่า ความสัมพันธ์เล็กน้อยผายลมนั่นใช้ที่ตรงไห่หมดไปนานแล้ว เฉาฉางชิงเอ่ยเยาว่า เจ้าอย่าให้เทพกระบี่ดอกท้อของพวกเราลำบากใจเลย การต่อสู้ครั้งนี้ แน่นอนว่าข้าไม่อาจยื่นมือเข้าแทรก แต่อันที่จริงไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สะดวกยื่นมือเข้าแทรก ก็เหมือนกับที่จุดพักม้าเสี้ยมาเหวยเมื่อวานนี้ สุดท้ายดูเหมือนว่าข้ากับเติ้งไทเออต่อตีกับคนคนเดียว แต่คาดว่าเจ้าเองก็รู้ว่าถึงระดับพวกเราแล้ว จำนวนคนมีความหมายไม่มาก หน้าตาศักดิ์ศรีต่างหากที่สำคัญยิ่ง เติ้งไทเออเอ่ยเหมือนนึกบางอย่างได้ กล่าวถึงความสัมพันธ์ ปฐมอาจารย์หลี่ที่ลับๆล่อๆนั่น สมควรช่วยเหลือถึงจะถูกต้องกะมัง ลั่วหยางเอ่ยประชด ไม่อย่างนั้นเจ้าว่าอย่างไรเล่า จากนั้นลั่วหยางก็ปลายตามองท้องฟ้าปราดหนึ่ง มรรคาฟ้าหมุนเวียนเป็นวัฏจักร หลักการสวรรค์กระจ่างชัดแจ้ง ต่อให้เป็นเติ้งไทเอ๋อ ก็ตะลึงพลึงเพลิด หันไปมองเฉาฉางชิง ฝ่ายหลังพยักหน้าเล็กน้อย เติ้งไทเอ๋อเดือดดาลทันควัน เอ่ยคำหยาบเป็นครั้งแรก เอากับสุนัขมันเถอะ เด็กคนนั้นไฉนอนาถนัก เดิมทีจะต้องให้ปฐมอาจารย์หลีกลับชาติมาเกิดเป็นผู้สยบหรอกหรือ เฉาฉางชิงเอ่ยเชื่องช้า ในเมื่อกระทั่งประตูสวรรค์ ปฐมอาจารย์หลีก็ยังถอยออกมาได้ ใช่ว่าจะกระทำโดยอิงตามหลักการสวรรค์นี้ เติ้งไทเออยิ้มเย็นชา ช่างใช่ว่าได้ประเสริฐนัก ลั่วหยางยิ้มตาหยี ไม่พอใจหรือ เติ้งไทเออสูดหายใจเข้าออกลึกๆช่างเถอะ ต่อให้ข้ายินดีช่วย เด็กนั่นใช่ว่าจะยินดี ลั่วหยางดื่มสุราไปหนึ่งคำเอ่ยด้วยสีหน้าสบายๆว่า นั่นก็ใช่ เติ้งไทเอ๋อลุกขึ้น สะบัดข้อมือแล้วเอ่ยเสียงทุ้ม บนคนความแค้นของสำนักพยากรณ์หลวง สีเฟิ่งเหนียงคลี่คลายด้วยตนเอง ตายที่นี่ก็คือชะตากรรมของเขา ถึงอย่างไรวันนี้รอดชีวิต จุดจบในภายภาคหน้าก็ใช่ว่าจะดีไปถึงไหน แต่ว่า เสี่ยกวนอิงกระต่ายเฒ่าขาแข้งคล่องแคล่วนั้น คราวนี้ข้าจะไล่ตามให้ดีสักครั้ง ผ่านเมืองเซียงฝานของชิงโจว ถือว่าเป็นตอนกลางของสายน้ำกวางหลิง หลี่อี้ฝูและอีฝูนั่งสมาธิอยู่ริมน้ำอีฝูนักพรตน้อยนั่งสมาธิจนพลอยหลับไป หลี่อี้ฝูนักพรตหนุ่มก็ไม่ตำหนิ ทุกครั้งที่อีฝูงนเงียนจะหงายหลัง หลี่อี้ฝูจะยื่นมือไปประคอง หลี่อี้ฝูเจ้าสำนักบูตึงในตอนนี้ พาอีฝูลูกศิษย์ลัดล้อสายน้ำกวางหลิงเพื่อคุ้มกันส่งปาหลีท่องแม่น้ำสู่สมุทร ทันใดนั้น ร่างหลี่อี้ฝูสะท้านไหว ได้ยินเสียงเบาๆดังข้างหู อี้ฝู หลี่อี้ฝูค่อยๆหันไป เห็นนักพรตหนุ่มนั่งอยู่ข้างๆตน ยิ้มให้อย่างอบอุ่น นักพรตผู้นั้นและอีฝูแยกนั่งข้างซ้ายขวาของหลี่อี้ฝู สองตาหลี่อี้ฝูร้อนดื่น จะลุกขึ้นคารวะ นักพรตผู้นั้นโบกมือปรามแล้วเอ่ยว่า อย่า บนเขาของพวกเราไม่นิยมเรื่องนี้ หลี่อี้ฝูยังคงลุกขึ้น ทำความเคารพอย่างนอบน้อมเอ่ยเสียงสะอื้นว่า นักพรตต่ำต้อยหลี่อี้ฝู คำนับอาจารย์อาเล็กเจ้าสำนัก นักพรตหนุ่มที่หลี่อี้ฝูเรียกว่าอาจารย์อาเล็ก ทำหน้าจนแก่ใจ เจ้าน่ะช่างเหมือนศิษย์พี่อี ข้ากลัวเจ้าแล้ว เมื่อก่อนอยู่บนเขา ศิษย์พี่ใหญ่ผู้คุ้มกฎยังไม่พิถีพิถันเท่าศิษย์พี่อี ตอนนั้น ซื่อจือเตี้ยนเซี่ยอัดคนเสร็จก็มอบตำราพวกนั้นให้ เจ้าเข้าใจว่าเป็นตำราแบบไหน เป็นประเภทที่มีภาพวาดมากกว่าตัวอักษรแบบนั้น ทุกครั้งที่ศิษย์พี่ใหญ่ค้นเจอ ก็จะตัดใจทิ้งไม่ลง มีแค่ศิษย์พี่อี พอจับได้ก็บิดหูต่อว่าข้า ดังนั้นต่อไปเจ้าพบว่านักพจน์น้อยลอบเก็บตำราแบบนั้นไว้ ให้ต่อว่าไม่กี่คำก็พอ อย่าลงมือตี จะตีก็ได้แต่จำไว้ว่าต้องบอกพวกเขาว่า วันใดบำเพ็ญตบะสำเร็จจะคืนตำราพวกนั้นให้ ตอนนั้นศิษย์พี่ใหญ่บอกข้าแบบนี้ เจ้าดูสิ ต่อมาข้าไม่ใช่ว่าเอาฐานแล้วดอกหรือ หลี่อี้ฝูยกมือปาดเช็ดดวงตา ยิ้มอย่างเข้าใจ อาจารย์อาเล็กของหลี่อี้ฝู ก็คือหงสีเซี่ยงคนขี่กระบือ หงสีเซี่ยงมองสายน้ำกวางหลิง เหม่อลอยไปครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยว่า คราวก่อนจากไปอย่างพิรี้พิไร เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ มาคราวนี้ นอกจากอยากมาเพื่อทักทายเจ้าแล้ว ก็อยากขอยืมกระบี่เจ้าสักครั้ง หลี่อี้ฝูพยักหน้าอย่างหนักแน่น ไม่มีสีหน้าสงสัยแม้แต่น้อย หงสีเซี่ยงเงยหน้ามองฟ้า ปีนั้นไม่ไป ต่อไปก็ไม่ไปแล้ว ดังนั้น เรื่องนั้นได้แต่ลำบากเจ้าแล้ว สีหน้าหลี่อี้ฝูกระจ่างและมุ่งมั่น อาจารย์อเล็กวางใจ ทั้งสองยืนขึ้นพร้อมกัน หงสีเซี่ยงตบตบบ่าหลี่อี้ฝู ยิ้มเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่า กล้าหาญกว่าข้ามาก หากเจ้าขึ้นเขาเร็วสักหน่อยก็ดี ข้าจะให้เจ้ายืมตำราแน่ หลี่อี้ฝูยิ้มออก ไม่มีความคิดว่า ภาพพจน์ของอาจารย์อาเล็กในใจเขาจะพังทลาย อาจารย์อาเล็กที่เป็นแบบนี้ต่างหาก ถึงเป็นอาจารย์อาเล็กของเขา หลี่อี้ฝูปลดกระบี่ไม่ท้อที่สะพายติดหลังลง และมอบให้หงสีเซียง หงสีเซียงรับกระบี่ไม่ท้อไป ก้มหน้ามองนักพรตน้อยอีฝู จู่ๆก็เอ่ยกับหลี่อี้ฝูว่า อี้ฝูฝึกบำเพ็ญมรรคาอย่าเสียการเพราะคำว่าอายุวัฒนะ บำเพ็ญตบะไม่อาจมีแต่ใจมุ่งมั่นจะเป็นเซียนจนไม่ได้เป็นมนุษย์ หลักเหตุผลนี้ ช่วยข้าบอกตนเองด้วย หลี่อี้ฝูตอบรับ หงสี่เซียง โยนกระบี่ไม่ท้อแสนธรรมดาไม่มีใดเกินลงกลางสายน้ำกวางหลิง หัวเราะเสียงเบาและเอ่ยว่า บำเพ็ญพรตมา800ฤดูศาสตร์ไม่หมายมาดกระบี่เหินเด็ดหัวใคร ไป ชั่ววินาทีที่หงสีเซี่ยงโยนกระบี่ไม่ท้อออก ฟ้าลั่นคลันคลืนเหนือผืนน้ำทันที เทวะนั่งบนปลายเมฆ ตวาดลั่นก้องโลกา หลี่ต้งเสียน เจ้าบังอาจมาก หงสีเซี่ยงแงนหน้าหัวร่อลั่น นักพรตต่ำต้อยขวัญกล้าคลุมฟ้ามา800 ปีแล้ว กระบี่ไม่ท้อที่ยังคงอยู่ในฝัก ลอยเหนือสายน้ำอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็หายวับไป เทวะบนฟ้าพลันเงียบเสียงฉับพลันทันที หลี่อี้ฝูมองผืนน้ำ ไม่ได้หันหน้าไป อาจารย์อเล็กไปแล้ว จิตทรนงองอาจสามเชีย สง่างามนับสหัสการ